เมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมก็เป็นวันหยุดยาวในอิตาลี พักร้อนปีนี้พวกเราก็ไม่เหงาเลย เพราะว่ามีเพื่อนมาเที่ยวหา อีฟกับแมทธิวมาจากบอร์โดฝรั่งเศส มาเที่ยวหาเราที่ Biella ก่อน ก่อนที่จะแวะไปเที่ยวที่มิลาน ไปเจอกับน้ำชากับกอฟที่ตามมาจากเยอรมนี และหลังจากนั้นพวกเราก็จะไปเจอกันที่เวนิส ระหว่างที่อีฟกับแมทธิวอยู่ที่ Biella พวกเราก็ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรกันเยอะ ตื่นเช้าพวกเราก็ไปทานอาหารเช้าที่บาร์ พอสายๆบ่ายๆ พวกเราก็หาที่เดินเล่นกัน ไปเดินเล่นในเมืองต่างๆบ้าง ไปปิกนิก เล่นน้ำตกบ้าง ก็ไม่เชิงเล่นหรอก นอนแช่น้ำตก เพราะว่าช่วงที่อีฟกับแมทธิวมา เป็นช่วงที่อากาศร้อนมาก หลังจากเมื่อวานอาหารมื้อแรก พวกเราต้อนรับกันด้วยพิซซ่า วันถัดมาอนาโตลีก็เลยโชว์ฝีมือทำคาโบนา ร่า
I do one each first. To each first. For you.
มาถึงอิตาลีเครื่องดื่มที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือสปริต พวกเราดื่มกันเกือบจะทุกวันเลย แล้วก็ไปเดินเล่นในเมือง พวกเราก็พาอีฟกับแมทธิวไปอีกแคว้นหนึ่งด้วยนะ ชื่อแคว้นอาออสตา นี่เรากับอีฟก็ไปเดินดูพิพิธภัณฑ์ เกี่ยวกับพวกโรม การสร้างเมือง ก็ช่วงนี้ที่ museum เขาจัดนิทรรศการผลงานของปิกัสโซ พวกเราก็ซื้อบัตรเข้าไปชมด้วย พวกเราก็มีโอกาสพาอีฟกับแมทธิวไปช้อปปิ้ง ไปดูว่าซูเปอร์มาร์เก็ตในอิตาลีหน้าตาเป็นยังไง มีของขายยังไงบ้าง แล้วก็ทำกับข้าวกัน ช่วงเย็นบ่ายๆ ก็ไปนอนแช่น้ำตกกันอีกแล้ว เย็นวันสุดท้ายก่อนที่อีฟกับแมทธิวจะไปมิลาน พวกเราก็ไปร้าน trattoria กัน นี่เป็นครั้งแรกของเรากับอนาโตลีด้วยเหมือนกัน ตอนเช้าอีฟกับแมทธิวก็จะไปมิลานไปเจอกอฟกับน้ำชา อีก 3-4 วันถัดมา พวกเราก็จะเดินทางไปมิลาน และก็เดินทางไปเวนิสพร้อมกัน ทริปเพื่อนมาหาที่ Biella ก็จบลงเท่านี้ ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าที่เวนิส เช้าเช้า